ส่วนแกนนำการชุมนุมในกลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกปปสหรือว่านปชที่ถูกควบคุมตัวไว้ในชุดแรกล่าสุดนะครับมีการปล่อยตัวแกนนำกปปสแล้วนะครับแต่ว่าได้ยื่นต่อไปทางอัยการแล้วก็เตรียมที่จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมเป็นรายบุคคลหลังจากนั้นจะมีการส่งฟ้องต่อศาลในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ ทนายความกลุ่มกปปสพวงทิพย์บุญสนองบอกว่าขณะนี้มีแกนนำกปปสที่ถูกศาลอาญาออกหมายจับและไม่ออกหมายจับในคดีกบฏเดินทางเข้าพบอัยการและพนักงานสอบสวนเพื่อรายงานตัวในคดีกบฏและความผิดอื่นร่วม ยี่สิบห้า คนประกอบไปด้วยนายพานสุวรรณณแก้ว นางสาวจิตตพัฒน์กฤษดากรนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นางสาวอัญชลีไพรีรักษ์พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณนายสมศักดิ์โกไสยสุขนางทยาทีพสุวรรณนายณัฐพลทีพสุวรรณนายพุทธพงศ์ปุณกันนายชุมพลจุลไสยนายณัสเซอร์ยีมะนายสาธิตวงศ์หนองเตยนายประกอบกิจจันทองนายอุทัยยอดมณีนายนิติธรล้ำเหลือ นายสุริยสัยกตศิลา นายกิติชัยสายสะอาดนายพิภพธงชัยพระสุวิทย์ทองประเสริฐนายสุริยันทองหนูเอียดนายพิเชษฐ์พัฒนาโชตินายสมบูรณ์ทองบุราณพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุขนายถาวรเสนเนียมและนายสุเทพเทือกสุบรรณครับ คุณพงทิพย์บอกนะครับว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาพร้อมทั้งบันทึกคำให้การของผู้ต้องหาซึ่งทีมทนายความได้ประสานขอยื่นหลักทรัพย์คนละ หนึ่งแสน บาทเพื่อปล่อยตัวชั่วคราวและใน ยี่สิบห้า คนมีอยู่ เก้า คนครับที่เป็นตัวแทนกลุ่มพันธมิตรตกเป็นจำเลยคดีก่อการร้ายที่บุกชุมนุมปิดสนามบินและทั้ง เก้า คนได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวคดีไปแล้วจึงไม่จำเป็นต้องยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นนี้และขณะนี้กำลังรอว่าอัยการและ ดี เอส ไอ จะพิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นนี้ได้หรือไม่หากอัยการปล่อยตัวก็เชื่อนะครับว่าจะได้รับการปล่อยตัวทั้งหมด และล่าสุดพนักงานอัยการก็ได้ให้ประกันตัวในวงเงินคนละ หนึ่งแสน บาทพร้อมนัดให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมเป็นรายบุคคลและนัดส่งตัวพร้อมสำนวนคดีต่อศาลในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หนึ่งในแกนนำกปปสถาวรเสนเนียมบอกว่าแกนนำกปปสชุดแรก ห้า คนนะครับที่ถูกกักตัวไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ไปรายงานตัวที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศรวมถึงแกนนำเครือข่ายคปทและแกนนำสรส ที่ถูกคสช.กักตัวไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมตอนนี้ถูกนำตัวออกจากค่ายทหารแล้วครับยืนยันว่าทุกคนไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีและพร้อมต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป
ส่วนความเคลื่อนไหวนะคะ